สวัสดีค่ะเนาะวันนี้น้องนิมนต์จะมาทำกิจกรรม วันนี้นิมนต์อ่ะจะมาทำกิจกรรมของนิมนต์เพราะว่า
ถือเอง น้องมาทำอะไรคะ
มาไม่รู้ ขายทุเรียนขายเทียน
ขายทุเรียนค่ะ
ขายทุเรียนค่ะ รู้ไหมทำไมทุเรียน ถึงเรียกว่าทุเรียน ก็ทุเรียนมันเรียนหนังสือไง ทุเรียนค่ะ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  ทุเรียนค่ะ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 นี่ทุเรียนค่ะทุเรียนค่ะ ทุเรียนค่ะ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  ทุเรียนค่ะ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  ทุเรียนค่ะทุเรียนค่ะ ฮะน้ำแข็งไหม
แม่แกะ
ทุเรียนค่ะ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 